สวัสดีค่ะ สาวๆ สวยๆ ทุกคน วันนี้ได้รับของอีกแล้ว เรามาแกะกันดีกว่านะว่ามีอะไรข้างในอ้ยา คิดว่าน่าจะเป็นชุดแปรงแต่งหน้า หรือเปล่านะ แทมแทมแทม แทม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 อะไรเอ่ย ทำไมมันเล็กเล็กกระทัดรัดเช่นนี้ ตะลำตะลำตะลำแต้มแต้ม ได้แปรงมาหนึ่งอันของ ELF นะคะหนึ่งอัน แล้วเท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยังมีกล่องใหญ่อีกหนึ่งกล่อง แกะกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรแถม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 เปิดออกมาแล้วค่ะ โอ้โห เพียบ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  มาให้ดูกันทีละชิ้น ที่สั่งมาทั้งหมดทั้งมวลนี้คือ ของฝากทั้งนั้น นะคะ แล้วก็สั่งBeauty Book ไปอีก 2 ชุด นี่ ของฝากทั้งนั้นเลย แล้วก็ สั่งชุด Eyeshadow มาอีก 1 ชุด ชุดนี้ 5 บาท ชุดนี้ 5 บาท เดี๋ยวเปิดดูซิ เปิดดูกันนะ น่าสนใจไหม ไง น่าใช้ไหมคะ 5 บาท 5 บาท เปิดดูซิ สีสวยด้วยล่ะ มีกี่สี 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 8 4 32 ครั้งนี้ไม่ตกเลขค่ะ ชุดนี้ 5 บาท เท่ากับ Beauty Book เลย 5 บาท แต่ว่าตัว Beauty Book จะมีลิปสติกด้วย แล้วก็เล็กกว่า แต่ตัวนี้จะมีแต่เพาะ Eye Shadow นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปซิว่ามีอะไรอีก ต่อไปก็คือ ตัว Eye Shadow เหมือนกันค่ะ สั่งมา อ๋อ ก็สั่งมาสองโทน หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อน เพราะว่ากล่องไม่เหมือนกัน จำไม่ได้แล้วว่าสั่งอะไรไปบ้าง สั่งไปเยอะจัด อ๋อ เหมือนกันค่ะ 5 บาท ของฝาก ของฝาก ของขวัญ ของขวัญซานต้า อ๋อ จะเป็น รู้สึกจะเป็นคนละเฉด เดี๋ยวดูสิ อ๋อ เป็นคนละเฉดสีค่ะ จะเป็นโทนร้อนกับโทนเย็น อ่ะ ไม่เป็นไร 5 บาท ไปอีกหนึ่งชุด แล้วต่อไปมีอะไรอีก ได้ลิปกลอสแถมมาอีกแล้ว แล้วก็มีสั่งตัวนี้ ที่ดัดขนตา จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ 3 บาทหรือเปล่า น่าจะ 3 บาท ที่ดัดขนตา อันนี้สั่งมาใช้เอง แล้วก็ยังมีแปรงปัดแก้ม อันนี้จะเอาไว้ใช้สำหรับตอนเดินทางเล็กๆ สะดวกดี นี่ไง ดึงดึงดึง เออ น่าใช้เนอะ อันนี้เท่าไหร่ จำราคาไม่ได้ เดี๋ยวดูโพยก่อน เขามีโพยติดมาด้วย มีแปรง ไม่มีราคาบอกในนี้ค่ะ จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าน่าจะประมาณ 1 หรือ 2 1 2 3 เหรียญนี่แหละ จำไม่ได้ ฮ่าฮ่า ชื่นชม ชื่นชม เดี๋ยวพอแอนได้แล้ว แอนเอามาแบ่งกันดูนะ โอเค ตอนนี้ขอไปเตรียมตัวทำการบ้านก่อน เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ต้องไปเรียน แล้วก็วันนี้มีออกไปพูดหน้าชั้นด้วย แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ